พิสูจน์ชัดเจนพิมพ์วิไลตั้งใจมาทำตัวให้เป็นคนใสซื่อบริสุทธิ์หลอกล่อให้ประชาชนที่ด้อยปัญญาไม่รู้เรื่องนี้คล้อยตามนึกว่าเธอเป็นพยานตัว secret แต่หารู้ไหมว่าแหม่มพิมพ์วิไลที่แท้จริงแล้วคือตัวแม่เว็บพนันไม่ต่างกว่ามินนี่ธัญนันท์เลยแม้แต่น้อย เราจะพูดถึงเรื่องผู้หญิงที่ชื่อพิมพ์วิไลปล้องอ่อนผมตั้งว่าฉายาว่ามินนี่ภาคสองพฤหัสบดีที่แล้ววันที่ สิบสาม พฤศจิกายนในการประชุมคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐที่มีนายรังสิมันต์โรมสสจอมรับงานรองหัวหน้าพรรคประชาชนเป็นประธานมีวาระการพิจารณาเรื่องสแกมเมอร์ได้เปิดตัวพยานสำคัญชื่อว่านางสาวพิมพ์วิไลปล้องอ่อนหรือที่อ้างว่าเป็นตัวลับพยานปากเอก secret ที่ปรากฏชื่อในเส้นทางการเงินสำคัญที่โยงเว็บพนันทั้งนักการเมืองระดับท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติรวมทั้งตำรวจน้อยใหญ่หลายร้อยคนท่านผู้ชมครับเรามารู้จักคนคนนี้กันดีกว่าพิมพ์วิไลคือใครชื่อเล่นชื่อแหม่มอายุสามสิบเอ็ดปีเกิดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเดิมทีมีอาชีพเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของโรงแรมทางหนึ่งทางภาคใต้มาก่อนที่เกาะหลีเป๊ะก่อนจะมาคบหาสมาคมกับนายณภัสกรแหเกิดหรือฉายาว่าอู๊ดหาดใหญ่คนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานตั้งแต่สมัยที่สุรเชษฐ์ยังเป็นผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งสุรเชษฐ์เป็นผู้กำกับหาดใหญ่อยู่หลายปีณภัสณภัสกรแหเกิดหรือเสี่ยอู๊ดหาดใหญ่คนนี้เองแหละท่านผู้ชมครับหนึ่งในผู้ต้องหาคดี บี เอ็น เค Master ที่เป็นหน้าเสือใหญ่ของตำรวจจังหวัดสงขลาโดยมีหน้าที่ในการเก็บสวยต่างๆในพื้นที่หรือรวบรวมส่งให้กับนายตำรวจที่คุมพื้นที่อยู่เอาไปพัฒนาโรงพักหรือเข้าชิงรางวัลโรงพักเพื่อประชาชนดีเด่นอาศัยเสี่ยอู๊ดนี่แหละเป็นคนเก็บรายงานจากผู้ประกอบการที่ทำผิดกฎหมายในพื้นที่เหมือนกับที่พลเอกสุรเชษฐ์ยอมรับเขาเป็นตำรวจสีเทาตอนเป็นผู้กำกับก็รับรับมาแต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเองไม่ยอมรับคือกินเงินเดือนตำรวจด้วยกันแสดงเห็นว่าสวยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ในยุคสมัยนั้นมีและรับเงินสวยกันมาอย่างยาวนานในยุคที่สุรเชษฐ์หักพานเป็นผู้กำกับหาดใหญ่เป็นต้นมาเป็นที่ทราบกันดีว่าเสี่ยอู๊ดนี่แหละเป็นหน้าเสือให้จนเติบใหญ่นั่นคือจุดเริ่มต้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วตั้งแต่แหม่มพิมพ์วิไลยังอ้อๆอยู่ตอนนี้แหม่มอายุสามสิบเอ็ดย้อนไปสิบกว่าปีที่แล้วย่อมอายุประมาณยี่สิบปีแล้วเด็กสาวคนนี้มารู้จักกับเสี่ยอู๊ดเมื่อมาปะกับเสี่ยอู๊ดหน้าเสือเก็บสวยโตใหญ่ในตำรวจทั้งจังหวัดสงขลาแหม่มพิมพ์วิไลก็เลยยกระดับจากพนักงานฝ่ายบัญชีของโรงแรมกลายเป็นฝ่ายบัญชีของแก๊งอาชญากรรมสวยเว็บพนันใหญ่ระดับเบอร์ต้นๆของภาคใต้เลยมีเงินหมุนเวียนเป็นพันๆล้านบาทโดยเฉพาะเงินหมุนเวียนในคดี สามเก้าหนึ่งทับหกสิบหก ของสน.เตาปูนที่เกี่ยวพันกับทีมงานของสุรเชษฐ์เชื่อมโยงถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กับภรรยาตำรวจหน่วยงานต่างๆกว่าสองร้อยนายรวมถึงนักข่าวสมาคมนักข่าวยาติโกโหติกาตำรวจใหญ่ปาเข้าไป สี่ร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทซึ่งผมอยากให้เปิดเผยและดำเนินคดีให้หมดรวมถึงนักข่าวสมาคมนักข่าวเหล่านี้ด้วยในส่วนของพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผบตรนั้นถ้าท่านผู้ชมตามข่าวก็คงพอได้ยินมาแล้วว่าคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจหรือกรตรได้มีมติไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาชี้มูลว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสองร้อยนายมีมูลความผิดทางวินัยกรณีถูกกล่าวหาว่ารับเงินหรือผลประโยชน์จากกระบวนการส่วยเว็บพนันออนไลน์เพราะฉะนั้นตอนนี้คณะกรรมการก็แจ้งให้คนที่ถูกกล่าวหานั้นมาให้การเพื่อแก้ข้อกล่าวหาเรื่องอยู่ตรงนี้ครับไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ทำงานเพราะว่าเมื่อมีการกล่าวหาแล้วโดยลักษณะการพิจารณาคดีก็ต้องเรียกคนที่ถูกกล่าวหานั้นมาชี้แจงเอาหลักฐานมายืนยันว่าที่กล่าวหาเขานั้นมันไม่จริงเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สรุปเรื่องนี้แล้วก็ส่งไปให้ประธานกตรหรือจะส่งให้ผบตรก็ได้ดำเนินการแต่ระหว่างที่เขาพิจารณาอยู่นั้นผบตรไม่มีสิทธิ์และไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงเรื่องนี้ได้เลยเพราะเป็นอำนาจของคณะกรรมการกรตรแต่ผู้เดียวนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผบตรคนปัจจุบันถึงไม่ให้ข่าวในเรื่องของกรกตรเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่เขาและกฎหมายไม่อนุญาตให้เขาเข้าไปด้วยท่านผู้ชมครับเข้าใจตรงนี้ก่อนอย่าไปเที่ยวมโนผิดๆว่าผบตรไม่ทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวพระราชบัญญัติตำรวจตัวใหม่อันนี้มันบังคับแต่ประเด็นสำคัญเมื่อพฤหัสบดีที่แล้วตอนที่คุณแหม่มพิมพ์วิไลไปให้การในกรรมการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรก็มีถามตอบรับลูกกันอย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ยระหว่างสุรเชษฐ์หักพานกับพิมพ์วิไลพิมพ์วิไลอ้างว่าโถหนูแค่ลูกจ้างทำตามคำสั่งเงินโอนให้คนโน้นคนนี้ตำรวจชุดนั้นชุดนี้ชุด พี ซี ที สาม พี ซี ที สี่ อธิบายรับลูกกันเป็นลิเกเป็นละครกับสุรเชษฐ์หักพานอย่างช็อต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 สื่อก็ถ่ายทอดสดไลฟ์ผ่านโซเชียลชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องก็ฮือฮาว่าเอ้ยพยานปากเอกมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้องทุเรศสุดๆท่านผู้ชมไอ้พวกชาวบ้านที่โง่และด้อยปัญญาเนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึงประเด็นอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมใครที่ติดตามคดีนั้นตั้งแต่ต้นจะรู้ดีว่าแหม่มพิมพ์วิไลปล้องอ่อนสาวบัญชีม้าคนนี้สถานะจริงๆไม่ใช่พนักงานบัญชีเครือข่ายส่วยและเว็บพนันแต่เป็นเมียเจ้าของเว็บพูดง่ายๆก็คือเป็นเจ้าแม่เว็บพนันนั่นเองอ่ะผมดูเอาเวดดิ้งถ่ายกับเสี่ยอู๊ดดูนะฮะหวานแหววเมื่อเสี่ยอู๊ดได้รู้จักคบหากับแหม่มพิมพ์วิไลเป็นเมียก็ได้มอบหมายให้เมียตัวเองทำหน้าที่ฝ่ายบัญชีบางครั้งก็รับเงินสดจากเสี่ยอู๊ดเข้าบัญชีโอนไปที่ต่างๆจ่ายส่วยให้กับข้าราชการในพื้นที่ทั้งเวลาต่อมาเมื่อรู้ว่ามีกะลาคลุมหัวเป็นตำรวจใหญ่ก็เลยหุ้นกับเพื่อนทำเว็บพนันซะเองโดยใช้ชื่อว่า บี เอ็น เค Master Venus Master Richer King จนในเวลาต่อมาตำรวจชุด พี ซี ที สี่ พี ซี ที นี่ย่อมาจาก Police Cyber Task Force ชุดที่สี่ขยายผลจับกุมแอดมินเว็บในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมได้หลักฐานที่พนักงานยืนยันว่านายจ้างของตัวเองนั้นคือแหม่มพิมพ์วิไลกับเสี่ยอุ๊ดหัดใหญ่นั่นเองสองคนผัวเมียเจ้าของเว็บไม่ใช่เป็นคนส่งเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อดำเนินการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด พี ซี ที สี่ ก็ไล่ตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่ามีการโอนเงินที่ได้จากการพนันออนไลน์ไปยังบัญชีต่างๆมากมายเส้นทางบัญชีมีอยู่เงินหลักมีอยู่สี่เส้นผมเอารูปให้เขาดูนะฮะแล้วก็แช่ไว้นานหน่อยนะครับเส้นสำคัญเส้นหนึ่งที่ที่ประชุมกรรมาธิการเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วแทบจะไม่พูดถึงเลยคือเป็นเส้นบัญชีม้าของพันตำรวจโทคริตปริยเกตคนสนิทของพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานคนที่เก็บข้อมูลเรื่องลึกลับเรื่องฉาวโฉ่ทั้งหมดเอาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ตำรวจยึดได้และคนที่ยึดได้ก็คือพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์และพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนั่นคือสาเหตุของการตามล้างตามแค้นกันครั้งนี้เส้นทางการเงินแม้จะไม่มีการโอนให้สุรเชษฐ์โดยตรงแต่โอนไปให้ตำรวจชั้นประทวนในทีมซึ่งอยู่ทีมเดียวกับสุรเชษฐ์ซึ่งสุรเชษฐ์จะอ้างว่าพวกนี้ทำกันผมไม่รู้เรื่องคำพูดคำนี้ถ้าขึ้นศาลแล้วเนี่ยศาลไม่เชื่อหรอกครับเอาละจากนั้นก็สั่งการให้ถอนเงินสดใส่ซองให้นายบางส่วนโอนไปจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลของพ่อนายที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธบางส่วนโอนไปจ่ายเบี้ยประกันชีวิตให้กับนายและเมียบางส่วนจ่ายเป็นค่าโทรศัพท์ค่าซ่อมรถค่างวดรถเบนซ์ให้กับนายบางส่วนจ่ายเป็นเงินเดือนประจำให้กับคนในสำนักงานจ่ายเป็นเงินเดือนให้กับน้องภรรยาของนายบางส่วนจ่ายเงินเดือนให้แม่และน้องชายของนายข้อมูลเหล่านี้พยานหลักฐานยืนยันอย่างละเอียดและอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้หลังจากสุรเชษฐ์เติบโตหน้าที่การงานจากผู้กำกับไปเป็นรองผู้บังคับการผู้บังคับการแต่ก็จะมีการวางคนของตัวเองไว้ในภาคเก้าในจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะเพื่อนสนิทชื่อพันตำรวจเอกกิติชัยสังคทรัพย์ที่ได้รับการผลักดันให้เป็นผู้กำกับหัดใหญ่และรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาในเวลาต่อมาโดยมีเสี่ยอู๊ดหัดใหญ่เปรียบเสมือนเป็นกระเป๋าเงินคอยดูแลรับรองค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์โดยมีคนจ่ายเงินให้คือแหม่มพิมพ์วิไลนี่เองเพราะฉะนั้นทั้งสุรเชษฐ์และแหม่มพิมพ์วิไลก็คือผู้ต้องหาในคดีเดียวกันที่เคยให้รับสารภาพความจริงไว้กับตำรวจทั้งหมดแล้วมีการบันทึกภาพเป็นวิดีโอพร้อมพยานหลักฐานครบถ้วนเพราะฉะนั้นแล้วแหม่มพิมพ์วิไลปล้องอ่อนก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมินนี่ธัญนันท์สุจริตชินศรีเจ้าแม่เว็บพนันอายุน้อยร้อยเว็บสาวจังหวัดเลยที่เป็นแฟนของลูกน้องคนสนิทของสุรเชษฐ์เพียงต่างกันตรงที่ มินนี่ธัญนันท์เป็นเจ้าแม่เว็บพนันสายอีสานเหนือส่วนแหม่มพิมพ์วิไลนั้นเป็นเจ้าแม่เว็บพนันสายใต้แต่มีเจ้านายคนเดียวกันท่านผู้ชมครับผมเอารูปต่างๆให้ดูนะฮะรูปความสัมพันธ์กันมินนี่ร้องคาราโอเกะกับสุรเชษฐ์หักพานถ่ายโดยทนายตั้มสิทธาสายสัมพันธ์ของมินนี่เจ้าแม่เว็บพนันโยงชุดทำงานของสุรเชษฐ์หักพานท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นการที่แหม่มพิมพ์วิไลพูดโกหกต่อหน้ากล้องว่าหนูมีหน้าที่ทำตามคำสั่งของคนที่รู้จักแค่ชื่อเล่นแต่เธอกับสาธยายสามารถสาธยายชื่อจริงพร้อมนามสกุลยาวๆของตำรวจที่รับเงินจากบัญชีม้าได้แบบละเอียดยิบก็เลยพิสูจน์ชัดเจนพิมพ์วิไลตั้งใจมาทำตัวให้เป็นคนใสซื่อบริสุทธิ์หลอกล่อให้ประชาชนที่ด้อยปัญญาไม่รู้เรื่องนี้คล้อยตามนึกว่าเธอเป็นพยานตัว secret แต่หารู้ไหมว่าแหม่มพิมพ์วิไลที่แท้จริงแล้วคือตัวแม่เว็บพนันไม่ต่างกว่ามินนี่ธัญนันท์เลยแม้แต่น้อยวันพฤหัสที่แล้วคนที่คอยกำกับบทพูดของแหม่มพิมพ์วิไลในที่ประชุมคณะกรรมาธิการจะเป็นใครไม่ได้นอกจากสุรเชษฐ์หักพานซึ่งขอแรงพิมพ์วิไลมาร่วมช่วยด้วยกันดิ้นพูดจริงมั่งโกหกมั่งตามแนวถนัดพยายามใส่ร้ายเนียนๆไปยังตำรวจอีกฝั่งอย่างพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ซึ่งสุรเชษฐ์แค้นนักหนาในฐานะเป็นหัวหน้าชุดนำหมายศาลบุกค้นบ้านหลังสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนได้หลักฐานสำคัญมามากมายมาเปิดโปงวีรกรรมของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แบบดิ้นไม่หลุดท่านผู้ชมครับที่น่าตลกบัดซบที่สุดคืออะไรมั้งครับหลังจากการบุกค้นคนที่ไปแจ้งความเอาผิดสุรเชษฐ์ตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดฐานขัดขวางการค้นบ้านและละเว้นละเว้นการทำคดีเว็บพนันออนไลน์เอี่ยวเพื่อนร่วมรุ่นพร้อมจี้ตรวจสอบความร่ำรวยก็คือคู่หูดูโอตอนนี้คืออัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ซึ่งเผอิญนั่งอยู่ข้างโจ๊กคุณอัจฉริยะคุณถอนตัวออกมาได้แล้วครับไม่มีประโยชน์คุณเปลืองตัวจริงๆนี่พูดอย่างฐานะคนที่ผมเป็นผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะเชื่อผมสิเปลืองตัวจริงๆพื้นฐานคุณที่ทำคุณงามความดีไว้มีอยู่เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องน้องแตงโมผมพูดตลอดเวลาว่าผมให้เป็นคุณูปการที่คุณทำให้กับสังคมไทยท่านผู้ชมครับผมเนี่ยไม่อยากจะบอกด้วยว่าพระราชบดีที่แล้วเป็นลิเกละครแหกตากรรมาธิการแหกตาประชาชนระหว่างสุรเชษฐ์หักพานกับแหม่มพิมพ์วิไลสร้างขึ้นมาได้กลมกลืนดีเหลือเกินเพราะคนทั้งสองต่างตกเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินคดีเดียวกันเรียกว่าเป็นพวกเดียวกันมาตั้งนานไม่ใช่เพิ่งจะโคจรมาเจอกันสดๆในสภาครั้งนี้แต่อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าฐานะสีเทาพิมพ์วิไลไม่ได้มีอะไรแตกต่างกว่าเจ้าแม่วินนี่คนดังสองสาวเป็นเจ้าของเว็บพนันเหมือนเหมือนกันมินนี่ถูกจับให้เป็นหุ่นเชิดในเว็บพนันพื้นที่อีสานกทม ส่วนพิมพ์วิไลนั้นกับผัวคือเสี่ยอุ๊ดคุมเขตภาคใต้ทั้งสองสาวส่งสวยแบ่งผลประโยชน์การผ่านบัญชีม้าไปหล่อเลี้ยงปลายทางเดียวกันคือแก๊งตำรวจชั่วคิดดูเอาเองครับรวมไปถึงแก๊งของต่อศักดิ์ด้วยและตำรวจอีกเป็นร้อยๆนายที่รับเงินจากบัญชีพิมพ์วิไลสรุปแล้วท่านผู้ชมครับแหม่มพิมพ์วิไลไม่ใช่คนรับจ้างโอนเงินธรรมดาเงินเดือนหมื่นสองหมื่นเขาเป็นเมียของอู๊ดหาดใหญ่หัวเบี้ยในการทำเว็บพนันรวมทั้งเก็บสวยในจังหวัดของแก๊งนายตำรวจใหญ่เธออยู่ในตำแหน่งที่สามารถแตะเงินและแตะบัญชีม้าแตะระบบหมุนเวียนทุนใช้หลบการตรวจสอบของรัฐมาเป็นปีๆกล่าวได้ว่าเครือข่ายของเธอทำงานในรูปแบบขององค์กรอาชญากรรมการเข้ามานั่งเป็นพยานในคณะกรรมการที่รังสิมันต์โรมจัดให้สุรเชษฐ์ตามคำขอจนเป็นเวทีรายการปั่นกระแสบทพูดของเธอถูกกำหนดให้พูดใส่ร้ายตำรวจ พี ซี ที สี่ แบบบิดเบือนความจริงให้สังคมเข้าใจผิดคู่กรณีของบิ๊กโจ๊กทั้งที่ พี ซี ที สี่ ไม่เคยรับสวยจากแหม่มหรือเสี่ยอุ๊ดเลยมีประเด็นสำคัญที่ถูกวิจารณ์คณะกรรมการบ้าชุดนี้จะทำเกินหน้าที่กำหนดเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะเป็นการนำผู้ต้องหาที่อยู่ในกระบวนการสอบสวนมาซักถามคนจับสมควรทำแบบนี้หรือเปล่าตลกมากรังสิมันต์โรมผมว่าคุณแกล้งโง่มากกว่าแต่ความแกล้งของคุณเนี่ยทำความบัดซบให้กับระบบคุณเอาส้นตีนขยี้ระบบกับกระบวนการยุติธรรมโดยไม่ใส่ใจเพียงเพราะคุณต้องการช่วยคนบางคน เคยมีครั้งไหนในประวัติศาสตร์ที่ให้ผู้ต้องหามาอ้างพยานหลักฐานโชว์ในกรรมาธิการออกไปให้สัมภาษณ์เพื่อฟอกขาวให้กับผู้ต้องหาอีกคนอย่างต่างหากฝ่ายตำรวจชุดจับกุมไม่สามารถนำพยานหลักฐานในสำนวนสอบสวนมาพูดให้คนนอกฟังได้เพราะผิดกฎหมายแต่ไม่อาจทนดูฝ่ายผู้ต้องหานำเสนอข้อมูลเป็นเท็จมากล่าวอ้างปรักปรำตำรวจที่ทำคดีนี้